สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ครูอยู่ จะมาพูดคุยกับนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงสมรรถภาพทางกาย ซึ่งในปัจจุบันนี้ถ้าเรามีสมรรถภาพทางกายที่แข็งแรง เราก็จะสามารถป้องกันโควิด หรือโรคภัยต่างๆได้ การปรับปรุงสมรรถภาพทางกาย ตามผลการทดสอบที่นักเรียนเคยได้มาทดสอบ 1. ทดสอบสมรรถภาพทางกาย คือการวิ่งการลุกนั่งหลายๆอย่างที่นักเรียนเคยทำ ข้อ 2 นักเรียนต้องวิเคราะห์ผลการทดสอบว่าตนเองมีสมรรถภาพที่ดีในด้านใด และสมรรถภาพทางด้านใดบ้างที่บกพร่อง ควรปรับปรุงแก้ไข 3. ปรับปรุงสมรรถภาพทางกายของตนเอง ด้วยการหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือเล่นกีฬาเป็นประจำ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอ 4. ปรับปรุงสมรรถภาพทางกายตามผลการทดสอบอย่างต่อเนื่อง ด้วยการปรับปรุงด้านที่บกพร่องให้ดีขึ้น ส่วนด้านที่ดีอยู่แล้วก็สร้างเสริมให้ดียิ่งขึ้น 5. ทดสอบสมรรถภาพทางกายเป็นระยะ เพื่อดูผลจากการปรับปรุงแก้ไข การทดสอบสมรรถภาพทางกายช่วยให้ทราบถึงสภาพความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกาย เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาในด้านที่บกพร่องให้ดีขึ้น เพื่อให้มีสมรรถภาพทางกายที่ดี พร้อมที่จะประกอบกิจกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วยง่าย สร้างเสริมให้มีบุคลิกภาพที่ดี เคลื่อนไหวได้สง่า คราวนี้นักเรียนมาดูนะครับแบบฝึกหัด ให้นักเรียนเลือกตอบคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว อันนี้คือแบบฝึกหัดที่ครูอยู่ได้สร้างแบบทดสอบขึ้นมา 10 ข้อ ให้นักเรียน เลือกคำตอบที่ถูกเพียงข้อเดียว เช่นเดิมนะครับ นะ นักเรียนอาจจะดูโจทย์จาก ตัวอย่างข้างบนเมื่อกี้นี้ แล้วก็มาเติม มาทำในใบงานนะครับตีเส้นแล้วก็เขียนข้อ 1 2 3 นะครับทำเช่นกันถ้าไม่มีกระดาษ A4 นักเรียนก็ทำในกระดาษใบงานหรือกระดาษสมุดก็ได้ แต่ครูอยู่จะ ส่งไฟล์คำถามไปให้ ถ้านักเรียน สามารถปริ้นได้นักเรียนก็ทำในใบที่ครูอยู่ส่งไฟล์ไปแล้วปริ้นมาส่งให้ครูอยู่นะครับ แต่ถ้าคนใดที่ไม่มี เครื่องปริ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นักเรียนก็ทำในกระดาษ A4 หรือกระดาษใบงานนะครับ แล้วก็ตอบเฉพาะข้อ ที่ถูกเพียงข้อเดียวโดยไม่ต้องลอกอะไรทั้งสิ้น เช่นข้อ 1กอไก่ก็กอไก่ ข้อ 2ขอไข่ก็ขอไข่นะครับ แล้วแต่นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง จากการที่ครูอยู่ได้อธิบายในเบื้องต้นเกี่ยวกับการปรับปรุงทดสอบสมรรถภาพ ทางกาย นักเรียนต้องหมั่น ฝึกออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ เช่นการวิ่งการลุกนั่งหรือการเดินเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถเป็นการออกกำลังกาย เพื่อให้มีบุคลิกสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์ หากคนใดนักเรียนคนใดที่มีปัญหาข้องใจ หรือ ทำแบบฝึกหัดไม่เข้าใจนักเรียนสามารถส่งทางไลน์ หาครูอยู่ได้ตลอดเวลานะครับ วันนี้ ขอจบเพียงแค่นี้พบกันใหม่นะครับคราวหน้า สวัสดีครับ